พี่เกสรบัวเลยเป็นน้ำอัญชันมะนาวเกสร สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่นะคะ กับช่อง Walk by Pinnee วันนี้พินพามาสุพรรณบุรี เย่เย่เย่ พามาสุ่มปลายักษ์อะสุ่มปลายักษ์เมื่อ 4-5 ปีที่แล้วดังมากเนาะพี่น้องเนาะ เป็นที่ท่องเที่ยวของสุพรรณสองพี่น้องอะที่คนต้องมานั่นนะคะ สุ่มปลายักษ์อะแล้วเขาก็พอเจอสถานการณ์โควิดเขาก็ปิดตัวลงไป จริงสุ่มปลายักษ์นะคะเดินขึ้นไปชมวิวได้หมดเลยนั่นน่ะตุ๊ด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  แต่ตอนนี้เขากลับมาแล้วนะเขากลับมา เดี๋ยวพี่หน่องจริงๆเขาจอดที่ตรงวัดก็ได้ จอดตรงวัดมา นี่เรือแจวปู่เหลิมพี่น้องเรือแจวปู่เหลิม หรอ แล้วก็นั่งเที่ยวปู่เหลิมได้นี่ไงสะพาน เป็นสะพานโค้งเปล่าสะพานโค้งพี่ นี่ ไปเดี๋ยว ไปดูก่อนไป ยังสวยอยู่นะ สะพานโค้ง floating market ค่ะ นี่ครับสะพานโค้ง floating market ฝั่งทางนี้นะคะเขาก็จะเป็นเหมือนลานจอดรถอีกที่หนึ่งพิมจำชื่อวัดไม่ได้อะต้องขออภัยเดี๋ยวต้องไปหาก่อนชื่อวัดอะไรแล้วก็จะมีขายของบ้างเป็นบางอัน ยังคงความเป็นบรรยากาศสมัยก่อน จำไม่ได้ว่าช่องแต่ก่อนมันเอาไว้ช่องไหน คลิปเก่าอ่ะที่มาตลาดสะพานโค้งจะต้องหาไปเทียบมาให้ดู ตลาดน้ำสะพานโค้งสุ่มปลายักษ์ครับ ถ้าก่อนตรงนี้เป็นชื่ออะไรว่าไม้ไผ่ พี่จำได้ไหมที่เป็นไม้ไผ่หมดเลยอ่ะ นี่เขาเปลี่ยนเป็นลานดินแล้วอ่ะ แต่ลานดินก็คือมันเดินง่ายกว่าเปล่า นี่ค่ะเดินง่ายกว่าเดินตุ๊บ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  อ๋อก็จะมีขายสองฟากฝั่งนะคะนี่เป็นคาเฟ่มีน้ำ ฮะ เฮ้ยอยากให้กลับมาบูมเนาะอยากให้เขาทำบูม
เออ แต่อันเนี้ย
คือเดินง่ายขึ้นนะว่าทำเป็นลานดินแล้วอ่ะ
แต่ดูก็
ริมน้ำ
ตอนเย็นเขาก็จะมีไอ้คนมาแล้วเนี่ยแต่ตลาดนี้คือตลาดขายคนท่องเที่ยวเลยแล้วรถดูด้วยคนไปถูก
เออ นี่มีสาเกเชื่อมด้วย ฝั่งเขาเป็นสองแบบนะคะแบบตรงนี้เป็นร้านผักไม้ไผ่ที่ยื่นเข้าไปในบึง เนี่ยกีบบัวกีบบัว
เป็นสินค้า
ใช่ที่แต่ก่อนเรื่องคลื่นชีวิตเขาจะดังมากเลยเออ
แต่ก่อนนี้ขายแทบไม่ทันเลยขายดี
เออ
เขาจะคิดไหมว่าทำไมแต่ละคนขายดีจังเลย
ขายน้ำอะไร เออ อันนี้เขาเป็นระบายสีอันนี้ออกแนวเป็นงานคราฟต์ค่ะระบายสีเนาะพี่หน่องอันนี้ระบายสีให้ชุมชน อ๋อ นี่เป็นอะไรขนม ไข่ปลายักษ์ตรงนี้ไม่มีขาย หน่องเดินระวัง คือว่าดีนะอย่างเงี้ย เนี่ยทำเป็นดินอย่างเงี้ยเดินสะดวกมากเลยนั่นของดีบ้านฉันต้นตาลบ้านเรา มีบรรยากาศกำลังดีอันนี้บ่ายสองเองนะคะ โอ้
เออไม่มีที่ไปแต่ถ้าหลักร้อยร้อย
อ๋อเหรอ <laughs> ใช่พิมไปซื้อที่ พิษณุโลกมาให้แม่160ตะกะ
เออ ก็120ถ้าเกิดมัน
มีขนมสายบัว อะไรอ่ะ เหรอนี่เป็นขายเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณอ๋อทุกคนมานั่งกินเขามานั่งกินตรงนี้พี่ เออ ขนมถ้วยดูดิเขานั่งกินอ่ะมันมองทางนั้นมองวิวสวยเลยอ่ะขนมถ้วยอ่ะ ทำขนมถ้วยโชว์ โอ้ย ห่อหมกป้าแต๋ว มีขนมจีนมีโอ้ยเดี๋ยวเดินกระตุกกระเดก <laughs> ฮะ
ทีนี้พี่ไม่สามารถที่จะเอาเข้าท้องได้แล้วว่าจริงๆเออ
จริงเหรอ
พี่
อันนี้ขายอะไรอะปลาปล่อยเหรอ ปล่อยปลาเหรอใช่ไหมซื้อไปปล่อยเหรอพี่
ปล่อย ไม่แต่นี่ปล่อยไม่ได้
อ๋อแล้วปลาไหนถึงเรียกว่าปลาปล่อยอะ
พี่รู้ถ้าปล่อยปั๊บมันโดนไฟแดง
คือใครมาดูของช่องเราก็มึงก็คุยถามกันเองมึงทำไมไม่ไปถามพ่อค้าพ่อค้า
อ้าวเหรอ
ฮะ
มันมีเสียงด้วยเหรอ
ใช่ครับอาจเสียงได้ครับ น้ำอัญชันมะนาวเกสรบัวหลวงคืออะไรวะ พี่เอาไหม อันนี้เข้ามาตรงนี้อ๋อตรงนี้ลงไปได้เหรอ นี่ลงไปนั่งริมน้ำได้ครับ อ๋อ อ๋อตรงนู้นที่เขามี เป็นคาเฟ่เปล่าเดินไปได้เปล่าคาเฟ่เปล่า อ๋อ ดูมามุมนี้ก็สวยนะคะแม่น้ำใสมากเลย อืม ฮะ น้ำอัญชันมะนาวเกสร
ก็ถ้า ตัวเข้า
สดชื่นดีนะเดี๋ยวคนก่อน
งั้นโอเค
โอ้โห ไป หลังคาสวยอ่ะ เป็นจุดชมวิวข้างบนของสุ่มปลายักษ์ ที่ลมดีมากเลย ฮะ ไม่ขึ้นแล้ว ขึ้นแค่นี้พอ คือตอนขึ้นว่ายากแล้วนะถึงตอนลง <laughs> ไม่หรอกแล้วเราก็มีถือมือถือถือน้ำ